ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ไก่ชุพามาทาน เป็ดแพนเค้กนะคะ พระเอกของเราก็มาค่ะ เป็ดย่างนะคะ เห็นไหมคะ เป็ดครึ่งตัวค่ะ ครึ่งตัวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แพนเค้กนะคะ แล้วก็ผักของเราก็จะมีต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็ไอเบอร์กลาสติกนะคะ หรือว่าผัก ถ้าบ้านเราก็จะเป็นเหมือนกันอะไรผักกาดแก้วใช่ไหม แต่ที่นี่เขาเรียกไอเบิร์กนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ สีสันโอเคไหมเจ๊ไก่เพิ่งเอาไปย่างมานะคะ ที่จริงเขาสุกมาแล้วนะคะ แต่แต่เราเอาไปย่างให้หนังเขาเหลืองนะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ให้เป้ดูเป็ดใกล้ๆค่ะ เห็นไหม ช่วงอกซอยแล้วนะคะ เหลือช่วงขานะคะ ช่วงน่องของเขาถ้าผักจะให้ดูเต็มเต็มจอนะก็แบบนี้เลยค่ะ ผักนะคะ สีสันสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แพนเค้กของเรานะคะ แพนเค้กสิบสองแผ่นนะคะ กับคุณลุงคนละหกแผ่นไปเลย เยอะแยะเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เจ๊ไก่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆ รักเพื่อนๆนะคะ